วงแขนก็ต้องดูวงแขนนะฮะก็จะเป็นในลักษณะของการ balance เป็นรูปตัวยูอย่างนี้สองข้างเนี่ย ในซอกรักแร้เนี่ยสองข้างจะไม่เหมือนกันนะฮะ มีลักษณะแตกต่างกันเพราะว่าในแม่พิมพ์เนี่ยซอกแขนทั้งสองฝั่งเนี่ยในแม่พิมพ์มันเป็นส่วนสูง
ครับ
มันเป็นของแข็งในส่วนสูงเนี่ยกดปุ๊บไปเนี่ยกดกี่ทีกี่ทีก็จะได้ลักษณะแบบนี้
อืม
นะฮะ ฝั่งซ้ายพระเนี่ยจะค่อนๆลึกตรงๆลงไปหน่อย
ครับ
ถ้าฝั่งขวาเนี่ยจะค่อนเทลาดจากองค์พระไปหาแขน
ครับ
นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
แล้วก็จะไม่เท่ากันสองข้าง
แล้วก็ เอาไม่เท่าไม่เท่าฮะไม่เท่าแต่เราต้องจำตรงนี้ให้ได้นะฮะเพราะว่ามันจะใกล้เคียงกันหมดทั้งทุกบล็อกจะใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
แต่ก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ
อื มครับ
ตัวองค์พระเนี่ย ตรงหน้าอกเนี่ยตรงไหล่ตรงหน้าอกเนี่ยจะนูนสูง